เมื่อก่อนอยู่กรุงเทพไปทำงานที่กรุงเทพมันค่าแรงมันไม่ดี ก็กลับมาทำนาแหละ ทำนาไปบัดนี้มันบ่ไหวคารถเกี่ยวคารถไถก็เลยบอกกับเมียว่าเฒ่า เฮาไปหาบางรถเปียงจักคัน พ่อทำนา50ไร่ทำมา 20-30 ปีแล้วปลูกข้าวหอมมะลิและข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวอีเตี้ยทำนาไปบัดนี้มันบ่ไหวคารถเกี่ยวคารถไถก็เลยบอกกับเมียว่าเฒ่า เฮาไปหาบางรถเปียงจักคันมาใส่สอยพ่อเกี่ยวกับพี่น้องแน่เกี่ยวของแน่ ก็ได้ขึ้นแล้วก็เลยไปเอารถ อิเซกินี่แหละ ลูกค้าย่องก็แต่ว่ามันบ่เหีย บ่เหียเกี่ยวดี เกี่ยวมวนดีฟังมวนดีบ่กึกกักกักลงทงอะไรก็อาลาดเลย สร้างบริการลูกค้าดีคือว่า6 ทุ่มตี 1ว่ารถมีปัญหา มันก็มาเลยเด้บ่ได้รอคือหม่องอื่นเด้ อันนี้โทรปุ๊บบ่เกิน10 นาที บินมาเลย เพิ่มมาหาญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็มา ทุกคนมาญี่ปุ่นมาดูดอกมาเบิ่งว่าบริการลูกค้าดี รถอิเซกิมันมีตะแกรงบ่มีตะแกรงร่อนเด้ มันเป็นตะแกรงห้างแต่คายซื่อแล้วเขาสิบ่ติดเขาสิบ่ปลิวออกเฟี้ยงมันสิล่วงเลยล่วงเลย น้ำมันกะประหยัดแขวก็คมถ้าแขวบ่คมมันบ่เข้าเด้มันสิเหี่ยหลายเขา ก็เลยให้ลูกชายเอาไปจอง ออกมาลาๆเด้คันที่2นี่ คุณภาพมันก็ดีบ่ได้ห่างบ่เพ่ ก็เลยจองคันที่3ออกมาอีกออกมากะมาเกี่ยวเข้าเดียวกะเป็นอย่างบนคุณอยู่ ได้อยู่400ก็ได้อยู่
แต่ก่อนกับผมก็ไปรับจ้างขับรถเกี่ยวเขาคือกันครับไปรับขับรถเกี่ยวให้หลายคนอยู่ก็พันมาบัดนี้ก็อยากได้เป็นของเจ้าของก็เลยคิดว่า อยากจะออกรถเกี่ยวเป็นของเจ้าของก็เลยได้ไปติดต่อซื้อรถเกี่ยวแหละครับซื้อรถเกี่ยวก็เพิ่งซื้อปีที่แล้วนี่ครับเพราะว่าเห็นแล้วว่ามันต้องใส่เครื่องทุนแรงใส่รถเกี่ยวออกมาก็ได้คิดของเจ้าของแน่ก็ไปรับจ้างแน่ครับ โอ้ใส่แล้วก็รู้สึกว่าดีอยู่ครับคล่องตัว รอบจัดเกี่ยวเขาหมูเขาร่มเขานานี่ก็ไปได้สบายนะขนาดเขาหนาหนาวก็ยังเก็บได้เหมือนเนาะก็ถือว่าเครื่องนี่สุดยอดเลยกันเลยตอนนี้ก็เลยออกรถไถมาอีกครับรถไถกับรถไถอิเซกิคือกันล่ะครับ ก็ออกมาคู่กันกับรถเกี่ยวก็พอดีก็ได้หน้าไถก็ได้ไถหน้าเกี่ยวก็ได้รถเกี่ยวอิเซกิหน้าไถก็ไถหน้ารถอิเซกิก็ถือว่าโอ้ เขาท่าท่านดอก
สำหรับผมเองก็เป็นช่างที่บริษัท IST FARM MACHINERY นะครับก็อยู่ประมาณ 5 ปีนะครับ ทางบริษัทนะครับเริ่มต้นก็จะมีการ training นะครับสำหรับช่างที่เข้ามารับมอบหมายในการดูแลรถแทรกเตอร์รถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ สิ่งที่บริษัทมุ่งเน้นนะครับ แล้วก็เราก็ยึดปฏิบัติมานะครับ ก็คือเรื่องการบริการหลังการขายนะครับ อย่างเช่นการดูแลลูกค้านะครับ ก็ ดูแลลูกค้าด้วยความเต็มใจนะครับ แล้วก็ ยินดีให้บริการลูกค้าอย่างเต็มที่นะครับ
อิเซกิ คุณยิ้มได้ เรายิ้มด้วย เยี่ยม
อิเซกิคุณยิ้มได้เรายิ้มด้วย
เอเซกิ คุณยิ้มได้เรายิ้มด้วยเยี่ยม